สวัสดีครับ วันนี้มาทดลองยิงปืนแบลงค์กันครับ Kuzey เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เราทดสอบยิงให้ดูแต่ว่า เราจะไม่ยิงธรรมดา เราจะทดลองยิงในน้ำดู นี่นะครับถังน้ำเราเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้มันจุลูกกระสุน
ยิงใส่น้ำเสร็จแล้วเอาออกมายิงว่าระบบจะมีปัญหาไหม
นี่เราเทสดูเพราะอยากรู้ระบบเฉยๆครับไม่ได้
ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
พร้อมนะครับ
จะทดลองยิงในน้ำให้ดูนะครับเดี๋ยวรอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าทีนี้ดูครับเดี๋ยวเราจะลองยิง เอาปืนลงใต้น้ำแล้วลองยิงดูว่า มันจะมีปัญหาไหม
ใส่ไปห้านัดยิงในน้ำกี่นัดเนี่ยสาม
สักสามนัดเดี๋ยวผมถอยก่อนเดี๋ยวกระเด็นใส่หน้าผม
ไม่รู้กล่องจะแตกหรือเปล่า
อันนี้นะครับจะให้ดูมุมกัน นะครับนี่ครับได้จุดลงไปแล้วนะครับ โอเค
โอ้ได้สองแล้วถังแตก
โอเคครับสองนัดถังแตกครับ
แล้วยิงต่อเนื่อง
ครับนี่เป็นเป็นแรงอัดของน้ำ นี่จะต่อเนื่องนะครับไปยิงข้างนอกจะมีปัญหาไหม
อ่าผมกดแรงไป
นะครับ
ยิงได้
ไม่มีปัญหานะครับสับแตกปกติ ครับจากทดลองยิงใต้น้ำแล้วขึ้น มาสับข้างนอกต่อถือว่า ใช้ได้ครับปกติ ทดลองยิงใต้น้ำแล้วขึ้นมาสับต่อข้างบนก็คือ ไม่ระบบไม่มีปัญหาครับยิงได้ปกติ นี่เราทดลองให้ดูว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
ล้างปืนกันยกใหญ่
เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องถอดล้าง แล้วมาดูถังกันครับ แรงอัดของปืนครับ ถังเป็นพลาสติก แตกครับแค่สองนัดแตกแล้ว
จริงๆก็แตกตั้งแต่นัดแรกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม